ดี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  เออเออแฮ่ไปใช้บัดนี้อย่าไป บ่ไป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 นิ่ง นิ่ง บ่ไป <laughs> นิ่ง เอ้ย นิ่ง เอ้ย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับของฝากนะครับผมจากคุณแม่หนึ่งสุดาพรไกรวาปีนะครับผมขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ ทำมาค้าขายจงมีกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เรามาดูตัวป่วน ป่วนคักป่วนแน่ แต่ว่าน้ำนี่ขันหด อาบให้ก็ยาก พุ่น ออกกำลังกายมาแล้วเมื่อยบ่ เอานอนลงนอนลงนอนเกียกอยู่นี่ละ ออกกำลัง สินอนตะเว้นเด้นี่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้นอนเว้นบ่แม่นติ ม่วนคักนี่พี่ฟ้ามีแม่ฟ้ามาเล่นใกล้ๆอะ บ่นอนเลย เออเอาลงอีกครั้งหนึง เอาลงอีกครั้งหนึงเร็ว เออ ถ้าว่าบ่ได้ผูกไว้นะเรียบร้อยแล่นหนีแล้ว เด็กเอ้ยเด็กดื้อ แม่เพิ่น เออ อ้าว เอาสิสนะอาบให้เต้พุ่นน่ะ นี่ก็นอนเออดีดีดีนอนให้ฉีดน้ำ เบิ่งมึงท้องเพิ่นเฮ็ดอ้วเหยาะอยู่พุ่น เด็กดื้อเด็กดื้อ เป็นเด็กฉลาดครับพุ่น พุ่น ฉลาดแกมโกง ถูในแม่ล่ะเนาะล้างให้ก็ถูแน่ พอละวะพอละวะกับไปปิดเอาโหลดเองโหลด น้ำใส่คู่ไปบ่ เอาถือไปนั่นถือไปนั่น เออ ดื้อครับดื้อผมตัวดื้อครับพุ่นน่ะสิดื้อไปใส่ สิดื้อดิ้นไปหาหม่องหาหมูได้บ่นี่ หาพี่ดาวพุ่นน่ะโอ้ สิดื้อไปหาพี่ดาว ไปหาพี่เดือน อยากไปหาเขา โอ้ยหอนเอา อากาศร้อนอบอ้าว ว่าแล้วฝนสิตก ก็บ่ตก ตกตอนใดน้อฝนนี่น้อ เออไปพากันไป ผูก แม่กับลูกผูกข้อใส่กันไปทั้งใดก็ไป นี่ล่ะลูกนี่ละตัวดี จะดึงแม่อย่างเดียว อู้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  อย่าดื้อครับอย่าดื้อ ปุ่น คิดว่าถ้าลมโตลงเนี่ยถ้าว่าบ่อนี่สินอนอย่างเดียวเลยนี่ เขาบ้านแล้วเขาบ้าน อยู่บ้านไก่ลงสีเนาะเว้ากันบ่ได้ยิน
เขาบอกอย่างก็ มันไผก็บ่ฟังบ่ฮู้ดอก
มามา เอา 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 นี่ โอ้ ดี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  เออเออเฮ้ ไปใช้บัดนี้อย่าไป บ่ไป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 นิ่ง นิ่ง บ่ไป <laughs> มิ่ง เอ้ย มิ่งฮะ มา เอ้ย ไป กลับคืน นอนลงลูกนอนลงนอนลงเล่นนอนลงเล่นบ่ต้องไปดอกเห็นบ่ผุน นอนลง นอน อือ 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 เอาเอา โอ้ยเนาะ อือ อือ เตะครับเตะเอาเตะครับเตะ เฮ็ดเป็นหลุมไว้ก็สิลงนอนเล่นเตี้ย ฮะ แน่ แน่ มิ่ง นอนลง จะเตะเป็นหลุมเป็นหยังดีนี่ฮะ หืม หืมหืม หืม อย่าหายหลายเด้อ เฮ็ดตีเด้นี่ ย่านบ่ มาแล้ว ไอ้ยะ มามา โอ้โห <laughs> โอ้ยป่วนดีเนาะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อแม่ FC ที่เขามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ รอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปดื้อๆคลิปป่วนๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ